สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าลูเมีย ทางตอนใต้ของซิดนีย์นะครับ วันนี้ที่นี่มีงานประจำปีที่เป็นงานสงกรานต์ ของเรา ดาโมเมนาโต
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
มานี่จึงเมื่อมันได้ซิกมันได้
อันธามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาฐานเนสุปฏิทิตังสาริริ
จะนำน้อมกราบนมัสการ
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่น และเดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ May this festival bring peace, prosperity, and joy to all of you and your families. Thank you and happy Songkran to everyone.
ฉลองสงกรานต์ ที่วัด ลูเมีย ซิดนีย์จ้า
มาแลกมะนาว มาแลกมะนาว เฮ้ย มาแลกลูกเขย ลูกเขย ใครมีลูกสาวแก้มะม่วง